ฮัลโหลยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Minecraft นะ แล้วก็วันนี้เราไม่ได้มาเล่นมินิเกม แต่เรามาอัด special นั่นเองเนาะ ก็คือตอนนี้ money นะ มีทั้งหมด 75,256 บาท แล้วคือเราสามารถซื้อยศไล่ไปได้แล้วก็มือ ก็นี่คือเซิร์ฟ MC Cosmo ที่เราแบบ เล่นมันมาเป็นระยะเวลานานนะมาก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 ด้วยนะ โอเค Guardian ยศแรกของเราไม่รู้คือไม่เคยซื้อยศเลย
อะไรอะไร
ไม่รู้ว่าตังค์จะหายหรือเปล่า
มึงคือเน็ตบ้านกูอ่ะกูเปิดยูทูบที่มึงส่งมาให้ไม่ได้เว้ย
256 บาท
เออกูเลยไม่รู้เว้ย
Guardian Peace TH โอเค ก็ไม่น่าเกลียดเลยนะ
เออเออ
ก็ยังแบบ มันก็ยังพอมีหน้ามีตาอยู่บ้างนะ ทำไมชื่อเราเป็นอย่างนี้ล่ะ เดี๋ยวก่อน
มันจับปากกาทำไงนะมึงอ๋อเลื่อน story รู้ไว้ด้านขวาใช่ไหม
ต้องลองเข้าๆออกดู
หม้อหุงข้าว ไม่ได้ช่วยอะไรกูเลย หม้อหุงข้าวราคา 100
Guardian PCSR โอเค ถือว่าอัปเกรดตัวเองมาได้ระดับหนึ่งแล้วนะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันในคลิปหน้านะ ว่ายศ Guardian เนี่ย
บ้านกู
ในเซิร์ฟ Cosmo เนี่ย สามารถทำอะไรได้บ้างนะจ๊ะ แค่ตอนนี้ก็ยังไม่รู้หรอกนะว่ามันจะสามารถทำอะไรได้บ้าง แต่ว่ามันดูแบบโคตรโดดเด่นอะ Guardian อะอ่าน Guardian PCH ปรบมือครัช โอเค เราจะอัปเดตไปเรื่อยๆเลยนะ คือตอนแรกก็นึกว่าแบบ 75,000กูซื้อฮีโร่เลย กูไม่เอาละ Guardian กูไม่ชอบยศ
อะไรนะ
Guardian กูจะซื้อฮีโร่เลยแม่ มันต้องไล่ไปซื้อ Guardian ก่อน แล้วก็ 75,000อีกไปฮีโร่อีก แล้วก็ 250,000ไปไททัน สลับไปอย่างนี้นะ โอเค ก็มันถือว่าเป็นแบบ
อะไร
เรียกว่า
การบ้านกู200
ก็อาจจะมีเสียงเข้านะ ก็อย่าไปใส่ใจ
มึงทำไมเสียงมึงเบา
ก็มันเป็นการอัปเกรดระดับของเรา
ดังแล้ว
เพื่อให้รู้ว่าแบบ ที่เราเล่นมาเนี่ยนะ มันทำให้เราได้ยศนี้ขึ้นมาครองนั่นนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงเป็นเพียงนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ไปด้วยแล้วกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย